ภาวนามากๆภาวนาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาสำคัญมากเห็นกายไม่เที่ยงเห็นจิตไม่เที่ยง อนิจจังคือความเห็นของพระโสดาบันพระโสดาบันเห็นอนิจจังเห็นกายเป็นอนิจจังเห็นจิตเป็นอนิจจังคำว่าจิตก็รวมถึงอารมณ์ความรู้สึกอาการต่างๆสงบก็ไม่เที่ยงไม่สงบไม่เที่ยงว่างก็ไม่เที่ยงไม่ว่างก็ไม่เที่ยงพระอนิจจังนี่เห็นพระโสดาบันนี่เห็นอนิจจังพระสกิทาคามีก็เห็นอนิจจังเหมือนกันเลยนี่ความเห็นที่ลึกซึ้งกว่าส่วนพระอนาคามีเนี่ยเห็นทุกข์ทุกข์เพราะเกิดความยึดมั่นถือมั่นพระอรหันต์เห็นอนัตตาในการพิจารณาภาวนาเนี่ยเพื่อที่จะปราบโจร ปราบโจรในจิตใจของเราโจร กิเลสมันเป็นโจรคอยจะปล้นเอาอันนั้นมาเป็นของเราอันนี้เป็นของเรา กิเลสมันเป็นโจรมันชอบปล้นเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเราเป็นตัวเราของเราอยากได้อันนั้นมาเป็นของเรามันก็ปล้นเอาสุดท้ายมาสิ่งที่มันปล้นไปนะมันไม่เป็นของใครเป็นของโลกในการบำเพ็ญจิตภาวนาของเราศีลสมาธิปัญญานะคือการปราบโจรภายในถึงเรียกว่าอย่าลิอาจจะเป็นโจรเพราะเมื่อเป็นโจรเราก็ต้องไม่พูดทุกพูดต้องขังนั่นจิตที่เต็มด้วยอัตตานุทิฏฐิความเห็นว่าเป็นตัวเรามันคือโจรคอยจะไปปล้นเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นของของตนมีความต้องการเอามาเพื่อตนเป็นของของตน เรียกว่าโจรกิเลสนะมันเป็นโจรจะเรียกว่าเมื่อรู้ความจริงแล้วเนี่ยอย่าลิอาจอยากจะเป็นโจรหรือจะเป็นโจรต้องแก้ไขที่ใจของเราให้มองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ความทุกข์ความอะไรเศร้าโศกมันเกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปขณะที่เรายังละวางไม่ได้ก็อย่าไปยึดถือมันมากไปท่องไว้ดังๆว่าไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาคำว่าโลก มันไม่สามารถจะบีบคั้นจิตใจของเราได้ตลอดเวลา มันบีบได้เป็นครั้งคราวอย่างทุกวันนี้มันก็บีบได้เป็นครั้งเป็นคราวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นพักๆพอมีสติตื่นรู้มันก็ดับลงไปพอเราเผลอสติมันก็บีบคั้นจิตใจของเราเราก็มองเห็นว่าอ๋อนี่มันต้องมีสติตลอดเวลา การจะฝึกฝนสติปัญญานี้ต้องอาศัยความเพียร เพียรสอดส่องพิจารณานะภายในจิตใจของเราอย่างสม่ำเสมอคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลาดูใจตนเห็นใจตนตักเตือนใจตนแก้ไขใจตน เรียกว่าอย่าลิอาจจะเป็นโจรให้ความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นอันนั้นบ้างเป็นของของเราบ้างไปแย่งชิงธรรมชาติมาสุดท้ายมาก็เอาไปไม่ได้นั่นแหละตัวกิเลสนะคือโจรเรียกว่าการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาของเราเนี่ยคือการปราบโจรอย่าลิอาจที่จะกล้าหาญจะเป็นโจรปล้นฆ่าหรือลักลอบเอาหรือให้ความหมายว่าเป็นของของตนหรือเป็นของเราสิ่งต่างๆนี้เมื่อเกิดความยึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไปแล้วนะตัณหาความทะเยอทะยานอยากนี่จะเปลี่ยนคนหรือจะเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นยักษ์มันจะเปลี่ยนคนหรือเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นยักษ์จากคนนี่จะเป็นยักษ์จากมนุษย์เป็นยักษ์ในตัวกิเลสเนี่ยมันจะทำให้มนุษย์เป็นยักษ์ไปมันจะกลายเป็นยักษ์ไป มีความโลภความโกรธความหลงมีความปรารถนาต้องการอยู่มากเกินไปสุดท้ายมาแล้วเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างนี่เรียกว่าเป็นคนอยู่ดีๆเป็นมนุษย์อยู่ดีๆนี่อย่าลิอาจที่จะเป็นโจรคอยปล้นเอาสิ่งต่างๆมาเป็นของของตนเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่ใช่ของใคร มันเป็นของจำเป็นที่อาศัยใช้ในขณะที่มีชีวิตอยู่แต่อย่าไปหลงอย่าไปยึดถือมันมากไป อย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของของเราปล่อยวางมันให้มากที่สุดความพ้นจากโลกที่จะบีบคั้นจิตใจของเรานะจึงมีโอกาสมากทีเดียวแต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนไม่พิจารณาไม่ภาวนาจะแล้วนะเราจะถูกโลกนั้นบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเราจะพบกับความทุกข์ความยุ่งยากจิตใจอยู่หาที่สุดประมาณไม่ได้อันนั้นก็ของเราอันนี้ก็ของของเราเนี่ยปล่อยวางให้หมด การไม่มีอะไรนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดเวลาที่ไม่ได้มีอะไรเวลาที่ไม่ยึดถืออะไรต่างๆนะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดเป็นเวลาที่สบายที่สุดเบาที่สุดว่างที่สุดสงบที่สุด นันติสันติประมังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีดำรงชีวิตด้วยจิตที่ว่างจากตัวตนหรือเรียกว่าทำอะไรต่างๆนี่ว่างจากตัวตนว่างจากความยึดมั่นถือมั่นโลกก็ไม่สามารถจะบีบคั้นจิตใจได้อีกและก็ไม่สามารถจะหลอกลวงให้เราไปเป็นโจรปล้นฆ่าเอาสิ่งต่างๆนั้นเป็นของของตัวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของโลกเอาไปไม่ได้สักอย่างอย่าว่าแต่เงินทองกองสมบัติที่สิ่งต่างหลายเลยแม้กระทั่งกระดูกซี่หนึ่งก็เอาไปไม่ได้หารพรยะถามริมหาปุราปา